สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ เหตุหลุดโฟกัสคนข้างหลังอะแม่ นก สินจัยโพสต์ฉีดแอสตราเซเนกาเข็ม 2 แต่ชาวเน็ตทักข้างหลังหน้าคุ้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ประชาชนหลายคนต่างเข้ารับฉีดวัคซีนไปบ้างแล้ว เช่นเดียวกับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่มากความสามารถอย่างนก สินจัย เปล่งพานิชก็ได้รับฉีดวัคซีนแล้วเช่นกัน ซึ่งวันนี้วันที่ 1 กันยายน 64 เธอได้ไปรับวัคซีนเข็มที่ 2 โดยเธอได้โพสต์ภาพเช็คอินที่สนามกีฬากลางเทศบาลตำบลแหลมฟ้าฝ่าระบุข้อความว่ามารับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 ค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่คุณหมอและบุคลากรทุกท่านด้วยนะคะท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ส่งหัวใจจำนวนมาก งานนี้ไม่พ้นเจอหลุดโฟกัสที่คนข้างหลังเธอหน้าคุ้นๆ โดยทักกันว่า ข้างหลังคือพี่นกชายใช่ไหมครับ ระวังข้างหลังครับ โจรตี๋ใหญ่ ด้านหลังคือพี่นกชายเหรอคะ หล่อทะลุหน้ากากเลยค่ะ สู้ๆนะคะ คราวนี้แอบทานกาแฟไปด้วยค่ะ เพื่อทดสอบความแตกต่างจากเข็มแรก พักผ่อนเยอะๆค่ะพี่นก นี่ก็ครบแล้วค่ะ แต่สูตรพิเศษไขว้ซิโนแวคและแอสตราเซเนกาค่ะ พี่นกและพี่นกอย่าลืมทานยาแก้ปวดลดไข้หลังฉีดยาด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ